ครัวพศสองห้าศูนย์ห้าเนื้ออัลปาก้าซึ่งเหรียญรุ่นนี้ในสภาพสวยผมยินดีรับเช่าหลักแสนนะครับว่าผมมีหลักการพิจารณาความแท้อย่างไรจุดจ่ายตังค์ดูตรงไหนพร้อมแล้วไปกันเลยครับ มาดูกันนะครับอันดับแรกนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงแจกพ่อครัวนะครับจะใช้บล็อกด้านหน้านะครับบล็อกเดียวกับเหรียญรุ่นแรกนะครับซึ่งฟอนต์นะครับและความคมชัดนะครับจะ คมชัดนะครับเหมือนเหรียญรุ่นแรกนะครับ นะครับฟอนต์จะฟอนต์เดียวกันนะครับความคมชัดจะเหมือนกับเหรียญรุ่นแรกนะครับแต่อาจจะมีตื้นมีเบลอไปบ้างนะครับนะครับแต่ต้องฟอนต์ลักษณะเดียวกันนะครับนะครับ อันดับต่อมานะครับด้านหลังนะครับจะเป็นการแกะบล็อกขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งนะครับถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับบริเวณนี้นะครับจะเป็นเลขเจ็ดไทยนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญแจกพ่อครัวนะครับจะเป็นเลขแปดแบบนี้นะครับนะครับ อันดับต่อมานะครับด้านหลังนะครับจะมีการแกะบล็อกขึ้นมาใหม่นะครับ สังเกตความคมชัดนะครับจะคมชัดต่างจากด้านหน้าพอสมควรเลยนะครับตัวหนังสือจะมีความคมชัดนะครับในทุกมิตินะครับไม่ตื้นไม่เบลอนะครับเหมือนด้านหน้านะครับ อันดับต่อมานะครับมาดูจุดจ่ายตังค์นะครับที่สามารถจ่ายตังค์ได้จริงนะครับอันดับแรกนะครับดูที่รูเจาะหูเหรียญนะครับจะมีเนื้อปิ้นเกินเป็นธรรมชาตินะครับและบริเวณหูเหรียญนะครับจะมีเนื้อปิ้นพับเป็นแบบนี้นะครับนะครับบริเวณหูเหรียญนะครับรวมถึงคอเหรียญนะครับจะมีเนื้อปิ้นพับนะครับแบบนี้นะครับซึ่งต้องมีแบบนี้ในทุกๆเหรียญนะครับนะครับ อันดับต่อมานะครับรอยสับของบล็อกนะครับบริเวณ รอยต่อนะครับระหว่างหูเหรียญนะครับและตัวเหรียญนะครับบริเวณรอยสับตรงนี้นะครับจะตั้งชั้นขึ้นนะครับเนื้อเนื้อบริเวณหูเหรียญกับเนื้อบริเวณเหรียญนะครับจะแยกกันเป็นคนละชั้นเลยนะครับจะมีรอยสับแบบนี้นะครับต้องสับลึกๆแบบนี้เลยนะครับ อันดับต่อมานะครับด้านใต้ล่างของรอยสับนะครับจะมีลักษณะเส้นคล้ายๆวงเดือนนะครับลึกลงไปในเนื้อนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ อันดับต่อมานะครับ เส้นแตกนะครับบริเวณนี้นะครับจะแตกคมชัดมากนะครับซึ่งต้องมีแบบนี้นะครับในทุกๆเหรียญนะครับเหรียญสึกก็ต้องขึ้นเห็นชัดนะครับ มาดู ตัวตัดกันบ้างนะครับตัวตัดนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับบริเวณนี้นะครับคอเหรียญนะครับจะมีเนื้อ ปิ้นนะครับตั้งขึ้นเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับ นะครับตั้งขึ้นนะครับเนื้อตั้งขึ้นเป็นสันแบบนี้เลยนะครับเป็นแท่งขึ้นมานะครับและบริเวณ หกจุดสามศูนย์ นนะครับไล่มานะครับ หกจุดสามศูนย์ น ตัวตัดจะมีลักษณะเป็นแท่งนะครับแท่งๆเฟืองๆแบบนี้นะครับ หกจุดสามศูนย์ นนะครับบริเวณนี้นะครับนะครับนะครับพลิกนะครับพลิกขึ้นมานะครับบริเวณ หกจุดสามศูนย์ นนะครับ แล้วก็จะเว้นระยะไปนะครับประมาณอีกทีประมาณเจ็ดโมงนะครับ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นตัวตัดจะเป็นลักษณะเป็นร่องๆเฟืองๆแบบนี้นะครับนะครับพลิกซ้ายขึ้นมานะครับนี่นะครับใต้คำสระอะนะครับพอพานรอเรือสระอะคอควายนะครับจะมีลักษณะตัวตัดเป็นแท่งๆเฟืองๆแบบนี้นะครับซึ่งถ้ามีแบบนี้นะครับแท้ดูง่ายจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ สวัสดีทุกท่าน